กราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์จันทิพย์สันติโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับ อนุสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะสาธุเชิญครับอาการอังกฤษท่านอาจารย์เป็นไงบ้างแล้วก็ หลังจาก บรรลุสัญญาเวโรจน์แล้ว เป็นไงบ้างครับมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างสาธุ
น้องกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ที่ ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า จิตข้างในเขาก็มีความที่ว่าเขาไม่มีความฟุ้งแล้วท่านอาจารย์เขาจะสงบอยู่ข้างในเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
มีความสบายสบาย
ราคะ โทสะโมหะใช่ไหมสงบระงับปันนี่เป็นธรรมชาติแล้ว เห็นปะเขาจะไม่กระสับกระส่ายใช่ไหม ต่อแต่หาเรื่องเข้ามาเพราะนั้นในสภาวะที่เกิดขึ้น ท่านเข้าใจไหมว่าเขา สามารถระงับทันทีดับได้ทันทีเป็นตามนี้หรือเปล่าครับ
ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
แปลกไหม
อย่างเช่นเจ้ายกตัวอย่างให้ท่านอาจารย์ อย่างเช่นข้าพเจ้าก็เลี้ยงน้องหมาไว้อะค่ะท่านอาจารย์ ถ้าเป็นแต่ก่อนเขาเกิดอาการอะไรขึ้นเขาเสียไปอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็จะมีความน้อยใจมีน้ำตาไหลเงี้ยท่านอาจารย์เจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ไม่มีเฉยๆแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ไม่มีความอะไรอาวรณ์ตรงนั้นนะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนะเพราะนั้นเขาจะไม่โศกัก ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส ใช่ไหม ตามพระองค์ตรัสไหม
ตามที่พระองค์ที่ท่านองค์ได้ตรัสเอาไว้เจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะ
สาธุ นะครับ
รู้เจ้าค่ะ
มันก็เป็นไปตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดเพราะฉะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดที่เข้ามาเดินมรรคแล้วบรรลุธรรมพระองค์ได้จริงก็จะพบอนุสาสนีปัญหาได้จริงแต่ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดที่ไม่ได้ศึกษาธรรมแบบพระองค์ ก็จะไม่เจออนุสาสนีปัญหาแบบนี้นะเพราะนั้นเขาจะเป็นสมาธิที่มีการบังคับ ข่ม เพื่อให้เป็นไปตามอำนาจกิเลส นะครับไม่ใช่ สภาวะของปริยะ เข้าใจอย่างแบบนี้
ใจเจ้าค่ะอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุเห็นไหมของง่ายๆทำมันยากหมด แต่มีอย่างอื่นไหมครับที่มีการผัสสะแล้ว สภาวะท่านสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติเลย นะไม่มีสภาวะที่เกิดราคะโทสะขึ้นมา มีไหมครับ นิวรณ์ห้าเป็นไงบ้าง
เขาไม่มี นิวรณ์ห้าเขาไม่มีมันไม่มีเกิดขึ้นมาเลยเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นนิวรณ์ห้าเขาหลับแต่เขาหลับในสภาวะนะเดี๋ยวพอท่านเดินมรรค ในสภาวะ ของสอุปาทิเสสนิพพานธาตุก็จะเกิดขึ้นใน ขันธ์ห้ารูปนาม บอมเวลาตัดให้หมดอย่าปล่อยไว้ ตัดให้หมดเลยอย่าเอาไว้ นะครับ เพราะนั้นนิวรณ์ห้าก็จะสามารถสำแรงฤทธิ์ได้อีกแต่ก็ไม่เยอะแหละ สามารถ ท่านอาจารย์จะสามารถควบคุมเขาได้ง่ายขึ้นกว่าเก่า นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับ แล้วมีอะไรอีก ที่เปลี่ยนไป คนรอบกายคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็น
ก็เกิด
คุณพี่คุณลูก หรือญาติ สายโลหิต มีอะไรบ้างที่มีการผัสสะแล้ว สบายสบายชิวๆ ไม่หวือหวาไปแล้ว
ก็ไม่ ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ถ้าผัสสะถึงแล้วเขาอยู่ในความสงบของเขาก็ไม่มีเกิดราคะโทสะตรงนี้ขึ้นมาท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์
แปลกไหม
แต่เจ้าค่ะอาจารย์เจ้า มีปาฏิหาริย์จริงๆเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
รู้นี้บรรลุตั้งนานแล้วเนาะไม่น่าดื้ออยู่เลยเนาะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตามพระองค์ไม่มี ครูบาอาจารย์สอนทำเองได้ไหม
ไม่ได้จะต้องทำตามอาจารย์ผู้กล่าวสอนเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นจะไปฝึกเองไปฟังคลิปแล้วฝึกเองทำได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ใช่ฐานะอะไรเห็นไหมเพราะอะไรพระองค์ตรัสไว้แล้วต้องเป็นผู้เดินตามและต้องคบสัตบุรุษ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเดินตามสัตบุรุษคบสัตบุรุษนะ ไม่ใช่ ฟังคลิปแล้วทำเองได้ฝันดิ ฝันดิ ไม่มีทางอนุสาสนีมก็ไม่เกิดนั่นคืออะไร มารเข้าสิงกายผม คิดเองทำเอง เข้าใจเอง ก็มารนะมันสั่งให้ทำตามนั้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นจะไปทำตามมาร จะบรรลุธรรมได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ใช่ฐานะเพราะฉะนั้นจะบรรลุแบบมาร ได้หมดถ้าจะบรรลุแบบมารได้หมด ใช่ไหมมารก็ให้บรรลุก็บรรลุ ก็คิดตามมาร ก็บรรลุแบบมาร ไม่ได้บรรลุแบบพระอริยะเพราะนั้นบรรลุแบบพระอริยะ สัญญาและเวทนาจะถูกดับ จะดับ สัญญาและเวทนาไม่งั้นราคะโทสะโมหะจะดับไม่ได้ เห็นไหม สติและปัญญาจะถูกดับ นามและรูปจะถูกดับพร้อมวิญญาณ แล้วบรรลุแบบไม่ใช่พระองค์ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ดับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสติก็ไม่ถูกชำระปัญญาก็ไม่ถูกชำระ ซึ่งเป็นปัญญาของปุถุชนสติปุถุชนไม่ได้ถูกชำระ เพราะฉะนั้นจะเป็นปัญญาอริยะไม่ได้จะเป็นปัญญาที่เข้าสู่ระบบ เป็นปัญญากว้างขวางปัญญาใหญ่ปัญญาไพบูลย์ปัญญาไวปัญญาคมปัญญาเร็วไม่ได้ จะไม่มีปัญญาตรงนี้ นะครับยกตัวอย่างเหมือนท่านอาจารย์คมคายท่านบรรลุเห็นไหม บรรลุได้ปริญญาสี่ นั้นจะเห็น การเปลี่ยนแปลงของท่านอาจารย์คมคายจะเปลี่ยนแปลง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  ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไวเป็นไงได้ฟังธรรมท่านแล้วเป็นไงล่ะเมื่อท่านบรรลุปริญญาสูตรสุดยอดไหมล่ะ
ท่านอาจารย์ที่สุดยอดจริงๆเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมเพราะฉะนั้น เดินทางมาเนี่ยจะต้องดับเวทนาและสัญญาถึง3 ครั้ง ตามระบบพระองค์ ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วจบ เห็นไหม นี่ท่านกำลังเข้ามาครั้งที่2ท่านอาจารย์ นะ ท่านอาจารย์จันทิพย์กำลังเข้ามา เห็นไหมครับบางท่านอาจารย์ก็กำลังเข้าครั้งที่3เช่นท่านอาจารย์วิบูลย์รัตน์ ก็กำลังทำอยู่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเสมอที่วิมุตติก่อนพระองค์จึงให้เสมอที่วิมุตติส่วนใครจะไปบรรลุก่อนบรรลุหลังจาก สภาวะสอุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ การกระทำที่สุดทุกข์ เห็นไหมในที่จะทำ นั้นกระทำตรงนี้ ก็เข้าไปสู่ความ ไม่มีในสิ่งที่มีมีในสิ่งที่ไม่มี นั่นคือทางออก ต้องไปเรียนรู้และเข้าใจ เรียนต่อ เพื่อความเป็นอยู่ในการกระทำ นิพพานให้แจ้ง เรียกว่านิพพานเป็นที่เราเคยพูดบ่อยๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าใครถึงวิมุตติก็คือนิพพานตายทั้งนั้นแหละ รอตายค่ะ ถ้าไม่เรียนต่อ เพราะไม่สามารถกระทำให้แจ้งได้ก็จะมีความร้อนรน นะต้องรอกาละการทำกาละเท่านั้น อันนั้นวางไว้ได้รถเข็นออกไม่ได้ นี่มานี้ มานี้ ไม่ก็ไปตรงนู้นนู่นตรง 61ตรง61อ่ะไปใส่เลยไปใส่นู้นเลย
นี่
กับสาธุพระท่านอาจารย์
น้องจากสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ นะ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะไม่ได้โม้ นะไม่ได้โม้โม้เปล่า
ไม่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์ทำเองทั้งนั้นเลยเห็นไหมไม่มีใครไปช่วยท่านอาจารย์ทำนะ แม่เรามีแต่ไปแทงให้ไปขนาบให้ เห็นไหมพอบรรลุแล้วแก้วกล้ากล้าหาญชาญชัย ไม่เกรงกลัว สิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อง
จะแข็งแกร่งทันทีจะไม่เยาะแยะเบาะแบะ อ่อนเป็นขนมถ้วยเลย อันนี้เกิดความแข็งแรงขึ้นมา แข็งแรงเปล่า
แข็งแรงเจ้าค่ะอาจารย์นะ
แม้เสียงก็เปลี่ยนไปสังเกตตัวเองไหม
เจ้า
ความแข็งแรงเนี่ยเกิดขึ้นสภาวะไม่ใช่ว่าต้อแปะป้อแปะไปเรื่อย ลากปุถุชนลากจูงได้ ตอนนี้ก็ปุถุชนไม่สามารถลากจูงท่านอาจารย์ได้ นะเพราะนั้นจะต้องมี แต่สภาวะที่เป็นไปตามอริยสัจ ไม่ใช่เป็นสภาวะที่ใครๆก็ลากไปได้ หรือยอมให้เขาลากอีกว่าเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้า
แล้วเมื่อก่อนทำไมเป็นอ่ะ
แต่ก่อนเขาไป จิตเขาไปง่ายจังเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เป็นง่าย
ที่ข้าพเจ้าไปที่จำเป็นแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะเดี๋ยวนี้ใครมาลากชวน ไม่ไปแล้ว ใช่ไหม เข้าใจในธรรม ยิ่งแข็งแรงยิ่งแข็งแกร่งยิ่งฟันธงใหญ่เลย นะยิ่งเข้ามาสู่ธรรมวินัย 100% เนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาแต่ยังไม่เต็มระบบเพราะอะไรเพราะยังไม่เข้าสู่ สภาวะที่ดับสัญญาแม้แค่หนึ่งแม้แค่สองแม้แค่สามที่เราพูดบ่อยๆนี่แหละ เห็นไหม พวกมีสามแม้ สามอย่างแม้แวกสอนพระสาวกก็เช่นกัน ก็แม้แค่หนึ่งแม้แค่สองแม้แค่ทำผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกได้สามครั้ง ครูบาอาจารย์ก็หย่อนให้บ้าง สี่ครั้งห้าครั้งบ้าง ใช่ไหมปรับเปลี่ยนครูบาอาจารย์บ้างครั้งที่หนึ่งให้สองให้สาม ครบสามพระองค์ก็จบ ท่านจะไปอะไรต่อได้ไปไม่ได้แล้ว หรือไม่มีครูบาอาจารย์สอนก็จบ เพราะจิตแข็งกระด้างข้างในไม่มีใครเอา ใครจะสอนได้ก็เชิญ เห็นไหมก็เชิญตามกรรมที่ได้เสวยที่ได้กระทำแก้ไม่ได้ เพราะไม่คิดที่จะแก้ก็จบ ครูบาอาจารย์เมตตาแล้วอะไรแล้วถ้าไม่น้อมเข้ามาก็จบ ชีวิตหลังการทำกาละ ก็เตรียมรับ และในปัจจุบันก็ได้รับอยู่แล้ว แต่ปากแข็งก็แข็งไป เก่งก็ต้องเก่งกันไปนะครับตามสภาวะไม่มีใครช่วยได้ มีใครช่วยได้ไหมท่านอาจารย์
ไม่ได้เจ้าค่ะท่านต้องมาปฏิบัติเองเจ้าค่ะ
รู้แล้วใช่ไหมล่ะ อ้อนวอนได้ไหมทำเองได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะท่าน
<laughs> ไม่ใช่ฐานะที่จะทำได้นะครับ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง เข้ามาเองเนาะเข้ามาน้อมเข้ามาอย่างยื่นศรัทธาภาชนะออกมารับ นะครับออกมารับไม่ใช่ให้ครูบาอาจารย์ตามแล้วตามอีกตามแล้วสงสารครูบาอาจารย์ยังขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ฮะ คุณของครูบาอาจารย์ที่ต้องให้ทำเนี่ยตามตลอดนะเดี๋ยวท่านมีภาษาวกเมื่อไหร่ก็จะรู้ลึกซึ้งขึ้นอีก จะรักภาษาวกมาก แต่ภาษาวก ไม่ได้รักครูบาอาจารย์เท่ากับครูบาอาจารย์รักภาษาวกหรอก นะยกเว้นผู้ที่เข้าถึงธรรม 100% แล้วจะรักครูบาอาจารย์มาก นะครับ เข้าใจอย่างท่านอาจารย์
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อาการทางจิตเป็นไงบ้างตอนนี้
วันนี้ข้าพเจ้า
หลังจากขึ้นมรรควิธีใหม่เนาะสอุปาทิเสสนิพพานธาตุหรือสัมมาญาณะ
อาการทางจิตข้าพเจ้าตรงนี้ก็ ที่ได้จบบรรลุมานี่ก็ขึ้นทำใหม่ระดับสัมมาญาณะตรงนี้ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็มีความสงบขึ้นเยอะเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ
รู้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ดีแล้วเนาะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อดีตเป็นไงบ้างตอนนี้
อดีตเขาก็ไม่มีผุดขึ้นมาท่านอาจารย์
อ้าวไม่มีผิดไม่มีผุดขึ้นมาก็ผิดปกติดิ ไม่ผุดได้ไงต้องผุด
มีผุดก็คือน้อยๆท่านอาจารย์ที่
อ๋อน้อยๆยังไม่แรงกล้ารอเวลา
ยังไม่ เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาจะมา
ใช่
นะครับมาหาท่านเองนั่นแหละไม่ต้องกลัว นะครับ ถ้าไม่มาก็ผิดพระสูตรตัวดี พระครูบาอาจารย์มาทุกพระองค์แล้วท่านอยู่ดีจะไม่มาได้ไง
ข้าพเจ้ากับท่านอาจารย์ข้าพเจ้าขอขมาท่านอาจารย์ด้วยค่ะก็คือมาแบบว่าข้าพเจ้ายังไม่เด่นชัดเท่าไหร่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ๋อ ยังไม่เห็นชัดยังรับได้อยู่เนาะ
ใช่เจ้าค่ะยัง
เดี๋ยวจะบ่นละเดี๋ยวจะบ่นละอะไรกันนี่เยอะไปหมด ไม่เป็นไรกันนะค่อยๆ ดูเอาว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้ทำมาและผ่านกันมาจริงหรือเปล่า บรรลุกันมาจริงหรือเปล่าพิสูจน์ได้จากตัวเป็นๆนี่แหละ ครูบาอาจารย์ที่บรรลุกันมานะ เป็นผู้หญิงกันทั้งนั้นเลยเนาะ กี่พระองค์แล้วเนี่ย
รวมข้าพเจ้าด้วยก็คือ เจ้าพระองค์ใช่ไหมคะ
เก้าพระองค์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
บรรลุ นะครับสิ่งที่ ไม่น่าว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปแล้ว นะครับพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเกิดกันได้ง่ายๆหรือว่าบรรลุกันได้ง่ายๆต้องกระทำเองหมด ต้องกระทำพร้อมๆกับวิบากที่เขามีอยู่ นะครับ เอาละท่านอาจารย์มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ข้าพเจ้ายังไม่มีคำถามเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
จ่าถือเป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึกยังไงแล้ว
ตอนนี้ที่ได้รับธรรมจากท่านอาจารย์แล้วก็ข้างในเขาโล่งๆโปร่งๆอ่ะท่าน ค่ะ
สาธุเพราะนั้นตอนนี้เขาก็จะทรงสภาวะ ที่มีความว่าง ทรงสภาวะที่อนิมิตสมาธิ ก็ไม่ไปจับต้องกับเขา นะครับ ก็คือไม่มีสัญญาไม่ยึดสัญญา นะครับแล้วก็ ไม่มีความปรารถนาใดๆ จึงอยู่กับทรงสภาวะความว่างความไม่มี นะครับก็เข้าสู่ธรรมวินัยของผม พอได้ปฏิบัติต่อเนื่องนะไม่ได้ทอดทุระ ไม่ได้ทิ้งเวลาก็ไปต่อเนื่องเลยแต่สังเกตว่ามีกำลังเลยไหม
มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
มีกำลังไม่เหมือนทำอื่นเนอะทำอื่นเนี่ยปอแปปอแป ตอนนี้มีกำลังทันทีเลยเห็นหรือเปล่าเพราะนิวรณ์ห้าเขาหลับไง เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะ
เขาก็ไม่มาวุ่นกับท่านแต่ถามว่าในนิวรณ์ห้าในขันธ์ห้ามีไหมมีแต่ว่า แสดงฤทธิ์ต่างๆได้น้อยลงน้อยลงเหมือนกับว่ามีสองขาและเหลือขาเดียว ใช่ไหมจิตบ้างมโนบ้างยาวซึ่งเป็นกรรมเก่ากรรมเก่าได้ดับไป ใช่ไหมนิวรณ์ห้าอยู่ในสภาวะของขันธ์ห้ารูปนามเป็นกรรมใหม่ที่ไม่ได้ดับปัจจะดับไม่หมด นะครับ ก็มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยมาสู้กันหน่อยดูที่จะแน่ได้แค่ไหน จะแน่กับอนุสาสนีปัญหาจะแน่กับธรรมพระองค์ให้มันรู้ไป นะเพราะนั้นต้องไม่กลัวตายกลัวตายเปล่า ท่านอาจารย์
ไม่กลัวแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ไม่กลัวพร้อมตายยัง
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ไหมไม่มีการที่จะกลัวอีกแล้วธรรมพระองค์ธรรมพระองค์ไม่มาสนใจหรอกจุกหน้าอกอีกเปล่าล่ะ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
โอ้จะมีไม่ได้มีไม่ได้ไม่ใช่ฐานะเพราะเขามีแค่กรรมเก่า นะครับก็มีแค่กรรมเก่าจบแล้ว อันนั้นก็จะมาวุ่นกับท่านอาจารย์ไม่ได้แล้ว เห็นไหมแล้วการทำสมาธิสิทธิต่างๆเปลี่ยนไปทันที เห็นไหมความรู้มากมายไหมเข้ามาในนี้
ความรู้เยอะเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่รู้เลยว่าโอ้โหเข้ามาในนี้แล้ว แต่ละห้องนี้ความรู้มหาศาลเลย ใช่ไหมไม่ใช่เป็นความรู้ขี้กาก เป็นความรู้ระดับปริยะทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น พระโสดาปัตติผลพระสกทาคามีผลพระอนาคามีผลพระสัตตบุรุษ อรหันต์มีหมด นิวรณ์ห้าอานาปานสติ เห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วนะครับเสมอที่วิมุตติ นะครับ ระเบียบกติกามารยาทกฎต่างๆมีให้หมด เห็นไหมครับสิทธิพิเศษมีให้หมด ท่านก็สามารถที่จะ รู้ได้แล้ว นะแล้วก็ มีสิทธิ์หลายอย่างที่สามารถ โทรหรือปรึกษา หรือประชุมกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้ โดยผ่านทางท่านอาจารย์วิบุญรัตน์ เห็นไหมครับดีไหมอย่างนี้
ดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุไม่เหมือนเมื่อก่อนนะโอ้ยติดต่อไปก็ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ไม่มีข้อห้าม แต่ต้องรู้ตัวเองไง ใช่ไหมอันไหนควรไม่ควรต้องพิจารณาแล้วก็ อยู่ในธรรมวินัยของพระองค์อย่างถูกต้องเห็นไหมของง่ายๆทำกันยากหมด ใช่ไหมดับอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์เดียวค่ะ
ดับอย่างเดียวไม่ดับก็ไม่ต้องทำอะไร อยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ดับก็ไปทำใหม่ เพราะฉะนั้นต้องดับอย่างเดียว ใช่ไหม ดับแล้วเกิดผลเอง มันก็ไม่ใช่ดับเป็นนกแก้วนกขุนทอง ต้องดับตามอริยสัจ นะ อ่ะเอาละมีคำถามอะไรสุดท้ายไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะ
นะไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์จันทร์ทิพย์แสงสุโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับสัมมาญาณะ นะครับในสอุปาทิเสสนิพพานธาตุเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้องกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้องกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้องกราบสาธุ
สาธุครับ สวัสดีครับสาธุ